ดีไหมอีกุจีอยู่ในกองขี้ควาย
แล้วจะตาย
แล้ว โห Pinglii เธอทำไปเป็นว่าเราดูหน้าเธอก่อนนะ โถมันแมงเม่าผสมอะไรโห
โอ้ย โอ้ย หงายท้องเลยดูบูมมี่กัด
โอ้โห
ขา
หน้ามันแมงเม่าผสมตะกแตน
ตายก้าวว่า Pinglii ดูสภาพหน้าน้องด้วยนะคะหน้าน้องอ่ะพุ่งตรงนะเหมือนพวกแมลงสาบข้ามสายพันธุ์นะคะพี่บองตรงจริงๆ
บ่องตรง
พี่คะพี่
ค่ะ
จะเอาขุดอะไรมาด่าหนูให้ตายหนูก็ไม่ฟังหนูไม่รู้สึกหรอกค่ะเพราะหนูโดนยิ่งกว่านี้กับพี่
เออ
หนูโดนเอาไม้ตีแล้วด่ากอกหูหนูยังไม่ได้ยินหนูไม่รู้เรื่องเลยพี่
นี่เดี๋ยวก่อนหมอนัดฉีดฟอร์มาลีนวันที่อะไร
หมอนัดทุกวันตอนแรกนัดเป็นอาทิตย์พออาทิตย์นัดเป็นเดือนพอห่างจากเดือนปุ๊บไม่ไปแถมขโมยอีก
เออ เออ
ไม่ไปสีขาวแล้วก็ขโมยมาให้เพื่อน เพื่อนชื่อ Pinglii อันนี้หมอนัดทุกวันเลยตอนนี้หมอไม่ต้องไปโรงพยาบาลแล้วไปวัดป้าวัดเพราะว่า
แล้วที่บอกว่าจะไปช่วยอันเนี้ยพระบาทน้ำพุเขาก่อสร้างตึกอะยังไงเขาอุตส่าห์จ่ายตังค์มาแล้วอะ
อ๋อ ไม่พี่คะเขาปลดหนูออกจากตำแหน่งครับพี่เขาไม่ให้หนูช่วย
เอ้ยอะไรอ่ะ
แบตจะหมดเฉยๆถ่ายต่อได้
แบตเตอรี่
เขาไม่ให้หนูช่วยพี่
นางงามพระบาทน้ำพุ
หนูไปขโมยของเขาหมดเลยว่าน้ำพุอ่ะ
ขโมยของ
เรื่องไปขโมยยาต้านหอหมด
ไม่ใช่แอบไปมีอะไรกับคนไข้เขา
พระมีอะไรกับพระ
ว้ายเร็วมากนี่เดี๋ยวเราโดนฟ้องนะจ๊ะ
เด็กอายุต่ำกว่า18 ปีไม่ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่ควรในการรับฟังที่ข้าพเจ้าพูดไปเป็นการตอแหลทั้งสิ้น ตอแหลศักดิ์สิทธิ์
ตอแหลศักดิ์สิทธิ์
ตอแหลได้โลโอ้โหล้านใจพอ พ่อกับแม่จะได้ภูมิใจ ชุดอะต่อไปก็ไม่มีใครมาซื้อแล้วแหละเพราะวันนี้หนูลงเฟซเลยบอกว่าหนูโดนแม่หนูด่าหนูว่าขอตังค์ซื้อเสื้อผ้าแม่บอกไม่ให้ตังค์จะซื้อทำไมเศรษฐกิจก็โอ้ไม่ดีเงินโอ้ไม่ให้หรอกแม่แฟนหนูเห็นเสื้อผ้าหมดแล้วนะ แม่บอกว่าให้หาผัวใหม่ใส่ชุดเดิม
ทำอย่างกะหาง่ายเนาะทุกวันนี้คนจะเอายังไม่มีเลย
อ่ะ300สลบ300เอาไปดิ
จ่ายทุกวันไม่เหนื่อยไง
ขโมย ตังค์หนูไหนนะขายของอะไรขโมย
เออ
ตังค์พี่เก้งดูนมเนี่ยนมทำมาทำไมทำมาก็ไม่ได้ใช้ หัวเอาร้องนมมั้งเปล่า
เออแอบ
คนบ้าเลยสวยอ่ะ
ที่ไม่ได้ทำนมเพราะว่าก็ จะเอาไม้ตี
อุ้ยขอโทษนี่มีเรื่องอะไรจะบอกเลยนะคะว่า
ให้มันระบมนะคะ
ไปกับน้องบูมคือสุดยอดมากไปอาบอบนวดที่ไหนก็สู้น้องบูมไม่ได้เพราะน้องบูม
ยังไม่หมด
อาบน้ำ
ไม่ได้เติม
กินนม
แล้วถ้าวันไหนเติม
อมตีน
โอ้โหพูดไม่หยุด เดี๋ยวไปลองตาทองดึงหม้อจริงๆไม่หมายตบปากก็ไม่หยุดพูดบอกแค่นี้แหละจริงๆนะโอ้ย4 นาที5 นาทีกว่าแล้วนะกระพริบกระพริบแล้ว
เราต้องพอไว้ก่อน
เดี๋ยวเขาตัดต่อเอา
อืม